สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูณัฐจะมาทำวิดีโออธิบายเกี่ยวกับคำถามคำถามนี้ในคอมเมนต์นะคะ คำถามก็ถามว่าเวลาจะเลี้ยวโค้งอะค่ะ หรือว่าเวลาจะเข้าโค้งประมาณนี้นะ มือใหม่อะควรจะจับพวงมาลัยยังไง จับพวงมาลัยลักษณะไหน ดังนั้นคลิปนี้ครูณัฐก็จะเน้นเจาะจงเรื่องพวงมาลัยเป็นหลักเลยนะคะ ว่าตอนเข้าโค้ง ควรจะจับหรือหมุนพวงมาลัยแบบไหน ก็จะได้เห็นท่าทางในการหมุนพวงมาลัยกันซะมากกว่า ถ้าใครนะคะยังมีความสงสัยในเรื่องนี้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย รับรองว่าครูณัฐจะทำให้ละเอียดแจ่มแจ้งเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการหมุนพวงมาลัยในคลิปกันนะคะ ว่าสำหรับมือใหม่ แต่ละโค้งควรหมุนพวงมาลัยยังไง ก็จะต่างจากคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ครูณัฐทำมานะ อันนั้นก็จะเน้นดูลักษณะโค้ง แล้วก็ดูลักษณะการหมุนเป็นหลัก แต่เนี่ยเน้นเรื่องการจับแล้วก็ท่าทางในการหมุนเป็นหลักเลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนอยากจะรู้ว่าโค้งแบบไหนควรจะเลี้ยวยังไง ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ครูณัฐได้โพสต์ไว้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการในคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามือใหม่ควรจะจับพวงมาลัยยังไงตอนเลี้ยวโค้ง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องการจับหรือว่าการหมุนพวงมาลัยของมือใหม่ที่สอบถามกันมานะ ว่าควรจะจับหรือหมุนยังไง ตำแหน่งการจับพวงมาลัยนะคะ ที่ครูณัฐแนะนำเลย ปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมแน่นอนสำหรับมือใหม่ก็คือ ให้จับตำแหน่ง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมงนะคะ คือตำแหน่งไหนให้คิดก่อนว่าเนี่ยค่ะ พวงมาลัยคือนาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ มือซ้ายเรานะ จับที่ตำแหน่ง สิบโมงเช้า อันนี้ สิบสองนาฬิกานะ สิบโมงเช้าอยู่ประมาณนี้นะคะ มือขวาจับที่ตำแหน่งบ่ายสองโมง เห็นไหมคะ มันจะเยื้องกันนิดหน่อย แต่อยู่ในตำแหน่ง ระดับเดียวกันนะคะ ซ้ายกับขวานะ อ่ะ สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมง ลักษณะนิ้วโป้งค่ะ ให้วางทาบกับพวงมาลัยแบบนี้ ไม่แนะนำให้กำห่อเข้านะ เวลาหมุนเห็นไหมคะ มันจะติดไม่ถนัด แต่ถ้าเกิดระวางเป็นแนวระนาบเดียวกันกับพวงมาลัยอย่างนี้ เวลาหมุนปุ๊บเห็นไหมคะ อ่า จะง่ายกว่า ดังนั้นเริ่มจากตำแหน่งการจับก่อนนะคะ ในตำแหน่งทางตรงที่เราขับ ให้จับอยู่ที่ตำแหน่ง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมงตลอดนะคะ จับตำแหน่งนี้นะ อ่า โอเค ถัดมา ถ้าเกิดเราจะขับรถใช่ไหมคะ เราควรจะจับลักษณะไหน เดี๋ยวจะเคลื่อนรถให้ดูไปด้วยนะคะ อ่า แต่โฟกัสที่พวงมาลัยกันไว้นะ อันดับแรกก่อน ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเลนแค่เล็กน้อยนะคะ ปรับทิศทางรถแค่เล็กน้อย ให้ใช้ท่า fix hand fix hand เป็นยังไง แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม มือยังอยู่สิบกับสอง แต่บิดพวงมาลัยไป นี่ fix hand ไปทางด้านขวา มากน้อยได้หมดนะคะ นี่สุดแขนก็คือการ fix hand แล้วแต่เราเลยนะคะ ใช้การเลี้ยวโค้ง ที่มีความโค้งไม่มาก ไม่ได้รัศมีแคบมาก หรือไม่ได้หักศอกมาก ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าแซงหรือเปลี่ยนเลนนะ มือใหม่จำไว้เลยนะคะ มือใหม่ดูไว้เลยนะ ดึงพวงมาลัยแค่นี้พอ เห็นไหมคะ แค่เนี้ยรถก็แซงแล้วก็เปลี่ยนเลนได้แล้ว ตอนที่เรามีความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ fix hand นะ ใช้ควบคุมรถให้อยู่ในเลน จัดรถแค่เล็กๆน้อยๆ หรือเข้าทางโค้งนะคะ ที่เป็นทางโค้งคดเคี้ยว ไม่ใช่โค้งรัศมีแคบนะคะ อ่า ให้เราใช้ fix hand ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมกล้องหนึ่งกันนะคะ ยังคงใช้ fix hand เหมือนเดิมนะ ถ้าเราต้องการจัดรถที่อยู่ในเลนนะคะ ให้รถเบี่ยงไปซ้ายขวาเล็กน้อยเนี่ยค่ะ ตำแหน่งอยู่สิบกับสองแบบนี้นะ แล้วก็บิดซ้ายมา นี่ไปซ้ายเล็กน้อย บิดขวามา ไปขวาเล็กน้อยนะคะ เนี่ยกรณีที่เราต้องการจัดรถให้มันอยู่กึ่งกลางเลน ถ้ารู้สึกว่าขับแล้วมันชิดซ้ายชิดขวามากไป ให้ใช้การควบคุมพวงมาลัยแบบนี้ เรียกว่าแบบ fix hand นะคะ การแซงหรือการเปลี่ยนเลนนะ ใช้แค่นี้ค่ะ แค่นี้เปลี่ยนทิศทางรถได้เลยนะ เปลี่ยนเลนไปหนึ่งเลนได้เลยนะคะ การเปลี่ยนเลนอย่าไปกระชากพวงมาลัยอย่างนี้นะ ให้เราค่อยๆดึงพวงมาลัยไป ให้เรารู้ไว้เลยว่ารถยิ่งความเร็วเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ การเปลี่ยนเลนโดยการดึงพวงมาลัยแรงๆอะอาจจะทำให้รถเสียเลนได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเจอโค้งที่เป็นทางโค้งคดเคี้ยวอะค่ะ ก็ค่อยๆ fix hand ไปอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ไม่พอแล้วค่อยๆเพิ่ม เนี่ย สุดแขนของ fix hand ประมาณนี้เลยนะ อ่า นะคะ ใช้แบบนี้ได้ เนี่ย ลองดู fix hand ไปทางด้านซ้าย ถ้าเราจะโค้งต่อเนื่องนะคะ ที่ไม่ใช่โค้งแคบ ไม่ใช่โค้งหักศอก อย่างที่ครูณัฐยกตัวอย่างไว้นะคะ ก็ใช้ลักษณะนี้ นี่คือ fix hand ที่เราใช้กันนะคะ นี่คือท่าทางแรกที่มือใหม่ใช้ได้ ท่าทางการหมุนพวงมาลัยถัดมาของมือใหม่นะคะ เรียกว่าการหมุนแบบไขว้มือ หรือว่าหมุนแบบมือคร่อมกัน หรือว่าหมุนแบบ hand over hand การหมุนแบบนี้นะคะ ใช้กรณีที่เราจะเลี้ยวนะคะ ทางหักศอก เลี้ยวโค้งรัศมีแคบ ถึงจะใช้การหมุนแบบนี้นะ เวลาหมุนเราหมุนยังไงนะคะ มือจับแค่รอบนอกของพวงมาลัยเท่านั้น ห้ามล้วงเข้าไปด้านในอย่างนี้นะ อาจจะทำให้เราหมุนไม่ถนัดนะคะ ครูณัฐไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ สมมติเราจะเลี้ยวหักศอกใช่ไหมคะ เราก็หมุนไปเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายหมุนซ้ายสลับมือกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ รถตรงก็คือล้อตรงกลับมา อ่า แล้วก็ center กลับมาที่สิบกับสองเหมือนเดิมนะคะ ต้องการเลี้ยวขวาใช่ไหม เราก็หมุนขวาไปค่ะ เนี่ยค่อยๆสลับมือไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยให้มือไขว้กันนะ ไขว้ด้านบนไว้อย่างนี้นะคะ พอรถตรงเราก็คืนล้อตรงกลับมา แรกๆนะคะ ต้องฝึกหมุนช้าๆก่อนนะ ไม่ใช่รีบขับรีบหมุนอย่างนั้นนะหมุนไม่ทันแน่นอน เพราะเรายังหมุนไม่คล่องนะคะ นี่ก็คือ hand over hand นะ ใช้งานอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้สำหรับโค้งที่เป็นรัศมีแคบ ทางแคบๆ ถึงจะใช้การเลี้ยวแบบนี้นะคะ แต่จะหมุนกี่รอบหมุนเท่าไหร่ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของครูณัฐได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เราก็หมุนซ้ายมาค่ะ เนี่ยพยายามฝึกขับรถช้าๆ เคลื่อนรถช้าๆ ค่อยๆหมุน ลองสังเกตทิศทางรถสังเกตทางนะคะ อ่า พอรถตรงก็คือล้อตรงกลับมา อ่า ล้อตรงก็กลับมาจับสิบกับสอง เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงก็หมุนซ้ายไปเลยค่ะ มือก็ค่อยๆสลับกันไป แบบนี้ อ่า พอรถตรงใช่ไหม ค่อยๆทยอยคืนมาค่ะ ช้าๆ อ่า ตรงแล้วเราก็คือล้อตรงเลย ฝึกหมุนอย่างนี้ไปก่อนนะคะ นี่คือการหมุนแบบมือไขว้กันหรือว่ามือคล่อมกันนะคะ การหมุนแบบต่อไปนะคะ อันนี้มือใหม่อาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ทั่วโลกเขาบอกว่าการหมุนแบบนี้ค่ะ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ ก็คือการหมุนแบบ push and pull หรือว่าแบบดันและดึงนะคะ push and pull เราหมุนยังไงนะ ส่วนมากใช้กับทางที่มันไม่แคบมากเท่าไหร่ โค้งไม่แคบมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะคะ มือซ้ายดึงขึ้นมา มือจะไม่คล่อมกันเลยนะคะ เนี่ยพยายามฝึกไปช้าๆก่อน พอรถตรงใช่ไหมคะ ค่อยๆคืนล้อตรงกลับมา อ่า แบบนี้ค่ะ push and pull นะ หรือว่าดันและดึงนะคะ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายดูอีกทีนึงนะ วิธีการก็คือถ้าเราจะเลี้ยวทางไหน ใช้มือข้างนั้นดึงพวงมาลัยลงไปก่อน เดี๋ยวครูณัฐจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ ใช้มือซ้ายดึงลงมา มือขวาสไลด์ตามมาแค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ ซ้ายดึง ขวาดันขึ้น อ่า พอคือล้อตรงปุ๊บเนี่ยค่ะ ขวาดึง ซ้ายดัน รถตรงปุ๊บ จับสิบกับสองเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้นะ น่ะ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังคงเลี้ยวซ้ายกันอยู่ก่อนนะ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ใช้มือซ้ายดึงพวงมาลัยลงมาก่อนนะคะ ซ้ายดึงลงแบบนี้ ขวาดันขึ้น ซ้ายดึงลง ขวาดันขึ้นนะคะ อ่า รถตรงคือล้อตรงกลับมานะคะ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายดึงลง ขวาดันขึ้น ซ้ายดึงลงมา ขวาดันขึ้นไป แล้วก็รอรถเลี้ยวนะ คือล้อตรงนะคะ กลับมา ต้องไปช้าๆนะ ถ้าไปเร็วมันจะยังหมุนไม่ทันสำหรับมือใหม่ ก็พยายามฝึกเคลื่อนรถช้าๆก่อน ฝึกในลานโล่งๆก่อนก็ได้ ครูณัฐแนะนำนะคะ เพื่อฝึกการใช้พวงมาลัยนี่แหละ ต่อไปการหมุนอีกแบบนึงนะคะ เขาเรียกว่าการหมุนแบบ hand to hand นะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นรถคันใหญ่ๆเลยค่ะ รถบรรทุกพวงมาลัยนอน รถเมล์ รถบัสอย่างเงี้ยค่ะ เขาใช้วิธีการเลี้ยวแบบนี้นะคะ hand to hand คือยังไง แบบนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายก็ส่งกันไป แบบนี้ จะคือล้อตรงก็ส่งกลับมา อ่ะ เลี้ยวขวาก็ส่งไป แบบนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับดึบพวงมาลัยเนี่ยค่ะ ถามว่าเราใช้ได้ไหมผิดไหมก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้ารถเล็กอะค่ะแรงเหวี่ยงมันจะเยอะกว่ารถคันใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่แนะนำดีกว่ามือใหม่นะ ครูณัฐก็แนะนำให้ใช้ hand over hand ไปก่อนนะคะ ก็คือมือไขว้กันหรือว่ามือคร่อมกันแบบนี้ดีกว่า ดังนั้นก็จะมีแค่ fix hand นะคะ แบบนี้นะ วิธีการใช้ยังไงก็ดูต้นคลิปได้เลย แล้วก็ hand over hand นะคะ แบบนี้ที่ครูณัฐแนะนำให้มือใหม่ใช้นะคะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝึกใช้ฝึกเลี้ยวดูนะ แล้วเดี๋ยวจะคล่องขึ้นเองค่ะ แต่แรกๆ ตอนที่ฝึกหมุนฝึกเลี้ยว อย่าเพิ่งไปฝึกถนนจริงนะ ให้ฝึกในลานโล่งๆก่อนนะคะ หรือว่าถนนที่ไม่ค่อยจะมีรถสักเท่าไหร่ก่อนเลนกว้างๆหน่อย ถ้าเราเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเนี่ยค่ะ ก็ยังพอได้ ฉลับไปนู่นนี่นั่นไม่ตกใจมากนะคะ ให้ชินกับพวงมาลัยก่อน ถ้าเราหมุนพวงมาลัยคล่อง หมุนพวงมาลัยแล้วมั่นใจอะค่ะ เจอทางโค้งอะ เราก็มีความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งแล้ว ก็ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วก็ไม่ต้องเกรงมากตอนที่เราเจอโค้งนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของครูณัฐทุกๆคลิปเลย เดี๋ยวยังไงก็ขอไปดูคำถามในคอมเมนต์นะคะ ว่าคลิปต่อไปจะทำคำตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี สวัสดีค่ะ การจับหรือว่าการหมุนพวงมาลัยนะคะสำหรับมือใหม่ ก็เป็นไปตามที่ครูณัฐแนะนำเลยนะคะ หลักๆก็จะมีแค่ สาม วิธีนะ ก็คือการจับตำแหน่ง สิบ กับ สอง นาฬิกานะคะ สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมง ใช้ตอนที่เป็นทางตรงเป็นหลัก Fix hand เราใช้ตอนที่เราจะแซงหรือว่าเปลี่ยนเลน หรือจัดทิศทางรถแค่เล็กๆน้อยๆ ส่วนการหมุนแบบมือคร่อมกันนะคะ hand over hand นะ ก็จะใช้ตอนที่เราเลี้ยวโค้งหักศอก ส่วน push and pull นะคะ ก็คือใช้โค้งหักศอกเหมือนกัน แต่ว่าจะต้องชะลอรถช้าๆหน่อย ซึ่งมือใหม่อาจจะไม่ถนัดนะคะ จริงๆการหมุนพวงมาลัยค่ะ มีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลย ตามความถนัดของบุคคลนะคะ ถามว่ามีสิ่งที่ผิดหรือที่ถูกไหม ไม่มีนะคะ แต่หลักๆก็ดูตามความเหมาะสมมากกว่า แต่ครูณัฐจะเน้นตามหลักความปลอดภัยนะคะ หลักการขับขี่ปลอดภัยที่ครูณัฐพูดตลอด ครูณัฐเอามาจากไหน เมื่อสามปีที่แล้วค่ะ ครูณัฐได้ผ่านการอบรมนะ หลักสูตรครูฝึกนะคะ ก็คือหลักสูตรผู้ฝึกสอนขับรถยนต์ของกรมการขนส่งทางบก เพื่อมาเป็นครูที่สอนในโรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการรับรองของกรมการขนส่งนะคะ ก็เป็นโรงเรียนทั่วๆไปที่เราเห็นที่จะสอบใบขับขี่ที่โรงเรียนได้เลย ก็จะเป็นโรงเรียนลักษณะนั้น ครูณัฐก็จะเอาความรู้ตรงนั้นนะคะ ที่อาจารย์ทางขนส่งอ่ะเขาถ่ายทอดให้เราในตอนนั้น ก็มาบอกกับมือใหม่ทุกๆคนนะคะ หรือว่ามาบอกกับนักเรียนในตอนนั้น ซึ่งอาจารย์ก็ก็กำชับอะค่ะว่าควรจะแนะนำให้มือใหม่อะค่ะ หมุนพวงมาลัยที่ถูกวิธี และก็มีความปลอดภัย ควบคุมรถได้ดี ก็ควรจะหมุนด้วยสามแบบที่บอกไปเป็นหลักนะคะ แต่หลักๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนครูณัฐก็เคยชินหรือว่าคุ้นชินแบบนั้นไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าหมุนแบบไหนแล้วถนัดนะคะ เอาที่เราหมุนแล้วมั่นใจ หมุนแล้วรู้สึกว่าเราเลี้ยวได้ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกต้องบอกไว้ท้ายคลิปแบบนี้ก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมกันมาถึงนาทีนี้ ขอบคุณที่สนับสนุนคลิปสอนขับรถของครูณัฐทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าครูณัฐจะมาตอบคอมเมนต์ไหนนะคะ แล้วทำวิดีโอออกมายังไง แล้วทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า ใครดูวิดีโอนี้แล้วนะคะ คลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจยังงงยังสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับการหมุนพวงมาลัย หรือว่าเรื่องอื่นใด ในเรื่องของการขับรถเนี่ยแหละค่ะ ถามครูณัฐมาได้เลยนะคะ อาจจะตอบช้าแต่ตอบทุกคนแน่นอน สวัสดีค่ะ